Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better
กินแค่กระ
hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
ว้าว สวัสดีค่ะ
안녕하세 요
안녕하 세요 วันนี้นะคะมางานกาชาดใช่ไหม
ใช่งานกาชาด
งานกาชาดนะคะ
คือเป็นครั้งแรกเลยของเราทุกคนตรงนี้
สำหรับคนไทย ไม่
ยูเคยมาแล้วเหรอ
ครั้งที่สาม
ดายอนเคยมา3 รอบแล้วค่ะทุกคนแต่ว่าเป็นครั้งแรกของเรานะคะ เจี๊ยบด้วยปะ
ไม่นี่ครั้งแรกของเขา
ครั้งที่หนึ่ง
เออ เป็นครั้งแรกของคนไทยนะคะ แต่ว่าคนเกาหลีมา3 ครั้งแล้วนะคะ
ไม่เคยมาค่ะ ครั้งแรกตื่นเต้นมาก
วันนี้อยากกินอะไรนะ
วันนี้อยากกินไส้อั่ว
ไส้อั่ว
ใช่ แล้วก็อยากกินน้ำลำไย แล้วก็อยากกินไส้กรอกไส้กรอกแดงในตำนานไส้กรอกแดงทอดอ่ะ
ได้ยินว่าช็อกโกเมคอร่อยใช่ไหมนี่
ไมโล
ไมโล
นมโรงเรียนเหรอ
เดี๋ยวลองไปกิน คนเยอะมาก
กินอันเนี้ย
วันนี้วันน้อยมีไหม
ไม่มีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมากินโอตินเติมพลังบวก เติมพลังความสดใส เติมพลังบวก เติมพลังความสดใส เดี๋ยวมันปวด
ว้าให้แก้วด้วยเหรอ
ไม่เดี๋ยวตัวเองเอาสีอื่นเดี๋ยวมันเหมือนกัน ไอ้เหี้ยอร่อยจัด อร่อยจัด อร่อยชิบหาย อร่อยยี่นะคะ โอวัลตินมันควรเป็นสีแดง
รสชาติเหมือนกันใช่ไหม เหมือนกันต่างแค่สี
มาซิเซล
맛있어 요
มาซิเซลคิดถึงซอนนาเลยอ่ะ
<laughs>
ซอนนา อันนี้น่ากิน ขอกินหน่อย
อันนี้คืออะไรอะ
ข้าวหลาม
ข้าวหลามช็อตคือยังไงนะอืมว้าวอันนี้หนึ่งค่ะอันนี้เท่าไหร่คะ
200 100
อันนี้
ถ้วยละ60 บาท
60 บาทเรียบร้อยค่ะใช่ใช่
คนที่ชอบกินของสดใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ
กินยำใช่ไหม
ใช่ยำแล้วก็ส้มตำ <laughs> ขอบคุณค่ะปลาหมึกไข่อร่อยนะอืมอร่อยมากแซ่บๆเผ็ดพอดีเลยอืมอยากกินเบียร์
หมูธรรมดาไม่ใช่เอ็น เอาไหม
อยากกินอันนี้ กระดาษชู่เดี๋ยวมันเปื้อนนิ้ว เนี่ยเห็นไหม
<laughs>
ลูกสาว
ใส่สีขาวทุกคนใส่สีขาวมา
พร้อมเลอะ
<laughs> รสชาติต๊อกบกกีไหม
เมื่อกี้แต่หวานกว่า
อ่า
ตอนนี้แหละ
ต๊อกบกกีไทย <laughs> เพราะว่าแบบนี้ที่เกาหลีก็ไม่มี <laughs> มีไส้กรอกอีสานไหมคะ
มีค่ะ
เอา
เอาสองชุด หรือว่าชุดเดียวคะ
แยกกัน
แยกกัน
ค่ะ
มันน่ากินเกินไป
ไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยว
จาน
อืมอร่อย อร่อยไหม
อร่อย อร่อยร้อนอ่ะ สตรอเบอรี่หรือมิ้นท์ช็อก
ไอศครีม
มิ้นท์ช็อกโก
เจี๊ยบ แหกกุ้งไม่ใช่หรอ
เอาไปซื้อมาแล้วเหรอ จำได้
ไม่แพ้กุ้งเหรอ
กินคำเดียว ใหญ่ไปปะ
ใหญ่ไปนิดนึง จะเอาหมูเด้งไหมอ่ะ
<laughs> หมูแดง
เอามาดิ
ทำไงดีวะหง
ไม่เป็นไรมา เดี๋ยวหนูขอถ่าย
อืม
พอดีกลางคืนแบตหมด
อร่อย
อืม
อร่อยไหม พุดดิ้ง
พุดดิ้งเหรอ
หมูเด้ง
<laughs> อะไรเนี่ย
จัดหนักจัดเต็มในช่วงนาทีนี้เลยนะคะลูกค้าค่ะลดไปเลย 80 บาท
มา
หรือสาวก character การ์ตูนนะคะ
ไม่ไดยอนก็พี่นุกอะ
จะเป็นดีเดอร์ซิมสันพิสโต
เอาอันไหน
อาบะเจอบะเจออาบะเจอบะเจอ
อันไหน
ถ้าดาวหายไปอ่ะเราก็จะได้ของเล่นต้องยิงไงก็ได้ให้ดาวหาย
ได้หรือเปล่า โอ้ โอ้โอ้โอ้
หมดแล้วอ่ะยังไม่หายเลย
โอ้ เกือบ
ยัง
แล้ ว
พ่อหนูเป็นตำรวจหรือเปล่า ยิงอย่างเดียว
ยิงให้มันร้องดาว
ครั้งละ60
สองรอบ100ว้า
ได้สองตัว
อ่าอันนี้เป็นแบบนี้
เพราะว่าอันแรกเราไม่ได้
รู้แล้วทำยังไง ถ้าได้ตุ๊กตาก็ถือลำบาก
ก็อยู่ชอบ
ก็เลยตั้งใจไม่
เหมือนกัน เมื่อกี้เจี๊ยบยิงอะมันก็ไม่ขาดอ่ะ
<laughs>
โอ้
ใช่ แต่ว่าเก่งนะ เกือบแล้ว
กินไส้อั่ว
ลองกินไส้อั่วนะคะ คิโตด้วย low fat เชียงใหม่เหรอ มีเผ็ดมากด้วย นี่คืออะไรคะ
ไส้อั่วน้ำพริกหนุ่มข้าวเหนียว
ไส้อั่ว อันนี้คือ
ไส้อั่วเหมือนกัน
ข้าวเหนียว
อาปะจือปะจืออาปะจือปะจืออาปะจือปะจืออาอา
ไม่เห็นเลย
อร่อยมากนะมาซื้อครั้งที่สอง
อ๋อ
พ่อข้าวเด็ก เคยไหม
อ๋อว่า อืมแบบเป็นครกอร่อยเวอร์
เหนื่อยเว้ย ร้อนเว้ย เมื่อยเว้ย
ฮะเรานั่งโคตรไกลอ่ะ ใส่กันได้นะ
กินไหม
กิน
เป๊ปซี่กับชาติเป็นยังไง
สดชื่น อร่อย
<laughs> น้ำพริกโน
โอ้ย ลำขนาด
ล้ำขนาด รับกันล้ำขนาดเด้อ
เออ ลำขนาดเด้อใช่
ใช่ไหม <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเด้อ ขอบคุณเด้อไหม
ขอบคุณเนอร์แปลว่าขอบคุณไง
ขอบคุณเด้อ อันนี้คืออะไรนะ
ต้องมารับแล้วนะคะ
โอ้ยน้องมาแล้วไป เราชนะจะไปไหว้พระอาจจะไปบนดอยว่าบูบูและบูบู อะไรคือใหญ่สุด
A B B
A B B ไม่ซีเรียสจ้ะอยากได้อะไรคะ3 ชิ้นหรือ1 ชิ้น
어
นี่ก็ได้นี่ก็ได้
화장품을 파네요.
เหนื่อยพอพูดเยอะหรือเปล่า
ปกติ
ก็พูดเยอะอยู่แล้ว
พูดเยอะกว่า
ขอบคุณนะ ที่ทำให้ทุกคนรู้ว่าเจี๊ยบนิสัยยังไง เนี่ยเราจะไปยังไงของ
อ๋อว่ายน้ำค่ะ
วัน
อันนี้เท่าไหร่
50
โอ้ my god โอ้
มาครับ50 บาทตักอยู่ในบ่อแล้ว วันนี้
อ้า
ตักกันออกไปตักไข่กันลงนี้เลย50 บาทครับ
มันไม่
กดอันนี้
ออกอ่ะ กดแล้วมันไม่ออก
กดครับกดที่สุด
โอ้
เก่งมาก อีกนิดนึง
เจี๊ยบเล่นอีกเหรอ
เจี๊ยบชอบยิงปืน
อยู่จะเป็นทหารบ้างสปาย
ถ่ายคลิปให้หน่อย
โอเคโอเค
ถ่ายตรงนี้นะ
วันนี้อากาศดีเย็นเย็นวันนี้เป็นยังไงคะ
อะไรติดปาก
ตั้งแต่กินช็อกโกแลต
เออไมโลเปล่าผงไมโล
ข้าวหลาม
วันนี้กินหมดกินเสร็จแล้วเหรอหรือว่าจะกินอีก
กินอีกยังไม่ได้กินอะไรเลยจะไปตรงนู้นอ่ะอยากกินสตรอเบอรี่ผลไม้อยากกินผลไม้
ผลไม้ ยูก็ไปซื้อ
อืม
โอเค เอ๊ะ
ไม่ต้องซื้อเอานี่ไป
โอ้ กินกับเบียร์ก็อร่อย อันนี้คืออะไรนะ
หงุดหงิดแล้วนะ
อ่าฮะ
มันจะอร่อยอ่ะ โอ้โหขวางทางมากค่ะพี่
อืมอร่อยเนี่ย
<laughs> เอาข้าวเหนียวปะ
อะไรนะ
อร่อยจัด
อร่อย
หมูปลาร้าหมูปลาร้า
ไม่รู้อันนี้อร่อยสุดในที่กินมา
จริงเหรอ
ที่เป็นอาหาร
เข้ามา
ปลาร้า
เขาบอกว่านี่กินได้เลยเนี่ย
แต่พี่ไม่ไหวแล้วนะ
อื
โอเค
มข้าวเหนียว อืมว้าวทางหูลู
ไอที่
กระดาษกินได้ กินแค่กระดาษ
หมายถึงกระดาษเนี่ยหรอกินได้เลยเหรอ
เหรอ
เป็นน้ำตาล
ใช่ใช่
อ๋อมันเป็นน้ำตาลเหรอได้ยังไหม
อร่อยไหม
อร่อยก็ได้ คือไหม
กูไม่เคยเห็นไอ้หงอร่อยเลย
บาร์บี ว้าว อันนี้เรียกว่าอะไรนะ
กินได้เลยกะละแม
โอ้ยนู่นใบเตยหรือ
กะละแม
ดีกว่า
คาราเมล
เอาแบบ กินน่ากิน
อ๋อ <laughs> นี่เรียกว่ากะละแม
ใช่กะละแมกะทิ อะไรอ่ะ แกะไม่ได้
เชี่ยเหนื่อย
อู้หอม
บอกว่าไม่กินแล้วไง <laughs> เย้
อร่อยมึงซื้อแบบนี้ไว้เก็บไว้กินได้
อร่อยมาก
700
มันไอนะเว้ยกินเยอะๆอ่ะ
ก็กินแค่วันละสอง
กูทำได้ที่ไหนแล้ววะละสอง
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย
ดายอนชิม
ขนมโบราณ แป้งต๊อกบกกีฉบับไทยแลนด์
떡볶이. 떡볶이 떡.
อ
떡, 떡, 떡.
ร่อยไม่เหนียว
떡 รสชาติกะทิ
ต๊อกยังไม่จบกับหมูอีกเหรอ
<laughs> ชอบที่สุด วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สนุกแต่ว่าแบบคนเยอะ เอาไหม
รอบที่แล้วคนเยอะกว่า
ซื้อเก็บ ไป
แตงโม
อะไรนะ
จะมาอีกไหม
ปีหน้า
ปีหน้า
ถ้าจะมาอีกอ่ะจะไม่มาตอนเย็นจะมาแบบบ่ายสามสี่โมง
ไปสามร้อน
เอาเหรอ
อือฮึ
ก็เขาบอกมันโล่ง ร้อนอะไรวันนี้ก็หนาว
ก็โล่งเพราะว่าอะไร
หนาว
คนเขาร้อนกันคนเขาไม่มาไง
ก็จริงร้านอาจจะยังไม่ตั้ง
ตอนนี้หนาวเหรอ
อากาศเย็นเย็น
เย็นเย็นดีมาก
ไม่ร้อนเรียกว่าไม่ร้อน
ปีที่แล้วคือร้อน
เออปีที่แล้ว
อ๋อ
คนก็เยอะกว่านี้
จริงเหรอ
อืม อพอทู
ไม่มีละ
วันนี้มางานกาชาดนะคะ